สวัสดีครับ ผมจตุพลนะครับ จากช่อง Pol Property ครับ ที่ผมมารีวิวที่ดิน ยี่สิบเก้า ไร่ ใกล้เขื่อนห้วยไม้เต็งนะครับผมที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ติดตามด้วยนะครับผมเนี่ยครับ ข้างหลังเห็นภูเขาเลยครับ อากาศใกล้เขื่อนเลยอากาศเย็นสบายมากชื้นเลย ฝากติดตามด้วยนะครับ ทีนี้ก็ดูสภาพแวดล้อมครับ ที่ดิน ยี่สิบเก้า ไร่ ที่อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เนี่ยครับ ที่ดินมันติดติดถนนเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรเนี่ยครับ แล้วจะไปกว้างข้างในอีก ข้างในจะกว้างกว่าข้างนอก นี่บรรยากาศ คันที่หน่อยครับ ถ้าไปทางนี้เราจะออกไปหน้าปากซอยไปทางด้านท้ายท้ายอ่างเก็บน้ำ ที่ผมพามาดูข้างใน จากที่ดินวิ่งเข้าไปข้างในไปดูภูเขาข้างในเนี่ยครับ วิวเขา ด้านหลังที่ดินเนี่ยเป็นห้วยน้ำเลยนะครับ ติดติดกับที่ดินเลยเป็นห้วยน้ำ ทีนี้ผมพามาที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็ง จะห่างจากที่ดินเนี่ยประมาณ ห้า กิโล ตรงนี้ที่ทำการอ่างเก็บน้ำ ถังประปาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นวัด ห้วยไม้เต็ง เป็นชุมชนมอญนะครับ พอดูจากศิลปะวัดแล้วรูปร่างแล้วออกจากทางมอญหน่อย ทีนี้ ก็ลงจากที่ทำการ อ่างเก็บน้ำนี่ลงมาหน่อยหนึ่งก็ถึงตรงนี้ อันนี้เป็นตัวอ่างเก็บน้ำ ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้ครับ อากาศดีมากเลย วันที่ไปนี่รู้สึกว่าหายใจโล่งมากเลย ไม่เหมือนอยู่แถวแถวบ้านเรา แต่ถ้ากรุงเทพนี่ก็คงจะ ต่างกันเยอะมากเลยครับ